นนพ,พิจิตสื่อสร้างสรรค์สร้างสังคมสร้างชาติไม่พลาดทุกข่าวเด่นในจังหวัดพิจิตรอบสัปดาห์กับรายการชะละวันเมืองงามทุกวันศุกร์เวลา7จ็นาฬิกาสานาทีถึง8ปดนาฬิกาผลิตรายการโดยสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิต อรุณสวัสดยามเช้าค่ะคุณผู้ฟังกลับมาพบกันเป็นประจำเช่นเคยนะคะทุกวันศุกร์เวลาดีๆแบบนี้7นาิกาสนาทีถึง8ปดนาฬิกากับรายการข่าวเด่นชลวันเมืองงามสื่อสร้างสารรค์สร้างสังคมสร้างชาติอำนวยการผลิตโดยคุณอาชนัปราถนารักประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรกรมประชาสัมพันธ์สํานักนาย,ยกรัฐมนตรีค่ะวันนี้อยู่กับน้องมกพัชรินสิริเช่นเคยนะคะกับข้อมูลข่าวสารไม่ว่าจะเป็นกิจกรรม เด่นของจังหวัดพิจิตรในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาหรือว่าจะเป็นในเรื่องของขรรมติคณะรัฐมนตรีอนุมัติหรือว่าเพิ่มเติมเรื่องอะไรกันบ้างนะคะแล้วก็ในส่วนของข่าวประชาสัมพันธ์ก็มีมาฝากกันเช่นเคยค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างเอ่ยเข้าสู่วันที่สองของอช่วงหยุดยาว5วันแล้วนะคะคุณผู้ฟังไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างไปพักผ่อนที่ไหนกันบ้างฝั่ง รายการกันอยู่ไหมคะเอาล่ะก่อนที่จะไปเข้าสู่ช่วงข่าวสารข้อมูลต่างๆนะคะวันนี้ก็เหมือนเช่นเคยค่ะกับข้อมูลอุตุนิยมวิทยาเพื่อการเกษตรนะคะการคาดหมายลักษณะอากาศค่ะจากกรมอุตุนิยมวิทยาเขาบอกว่าในช่วงวันที่15-17มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทย เริ่มมีกำลังอ่อนลงค่ะในขณะที่ร่องมรสุมจะเลื่อนขึ้นไปพาดผ่านบริเวณประเทศเมียนมาประเทศลาวตอนบนและประเทศเวียดนามตอนบนทําให้ประเทศไทยมีฝนลดลงแต่ยังคงมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตกค่ะสําหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันจะมีกําลังปานกลางโดยบริเวณทะเลอันดามันตอนบนมีคลื่นสูงประมาณ2เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองมีคลื่นสูงมากกว่า2เมตรค่ะบริเวณทะเลอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยมีคลื่นสูง1-2เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองมีคลื่นสูงประมาณ2เมตรแล้วก็หลังจากนั้นค่ะในช่วงวันที่18-19กร,รกฎาคมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยมีกำลังอ่อนลงอีกทำให้ประเทศไทยมีฝนน้อยลงนะคะ สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันจะมีคลื่นสูง1-2เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองมีคลื่นสูงประมาณ2เมตรแล้วก็คำเตือนนะคะสำหรับเกษตรกรในช่วงที่มีฝนตกแบบนี้นะคะให้ระวังอันตรายและป้องกันความเสียหายจากสภาพะดังกล่าวไว้ด้วยโดยเฉพาะพื้นที่เสี่ยงภยัยควรระวังอันตรายและป้องกันความเสียหายจากน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลา,ลาก โดยควรขุดลอกคูคลองและทำทางระบายน้ำออกจากพื้นที่เพาะปลูกนะคะเพื่อป้องกันน้ำท่วมขังในแปลงปลูกสำหรับในช่วงที่มีฝนตกติดต่อการทำให้ดินและอากาศมีความชื้นสูงเกษตรกรควรระวังและป้องกันการระบาดของโรคพืชที่เกิดจากเชื้อราในพืชไร่ไม้ผลแล้วก็พืชผักนะคะนี่ก็เป็นข้อมูลอุตุนิยมวิทยาเพื่อการเกษตรนะคะแจ้งเตือนลักษณะอากาศการจาก กรมอุตุนิยมวิทยาค่ะเอาละมาต่อกันนะคะสำหรับช่วงที่หลายๆคนรอคอยมากๆนะคะว่าเอ๊ะวันนี้ธรรมชาติสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรจะมีเรื่องอะไรมาพูดคุยกับคุณผู้ฟังนะคะก็เดี๋ยวไปพบกับท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรกันเลยนะคะคุณอัญชนาปราถนารักรออยู่แล้วในช่วงคุยกันวนันศุกร์กับประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรค่ะ ขอบคุณน้องมุกพัชรินนะคะสวัสดีท่านผู้ฟังทุกๆท,ท,ท่านค่ะพบกับช่วงเวลาของคุยกันวันศุกร์กับดิฉันอันชนทปรารถนารักสุขนี้ยังอยู่ในช่วงของวันหยุดยาวนะคะดิฉันเชื่อว่าพี่น้องคนพิจิตที่เดินทางกลับมาบ้านในช่วงวันหยุดยาวเนี่ยก็ยัง ตะเวนเที่ยวนะคะในจังหวัดพิจิตรอีกหลายๆสถานที่พี่น้องบางคนจากไปนานนะคะก็อาจจะแปลกหูแปลกตาว่าเอ๊จังหวัดพิจิตรเรามีความเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นในหลายๆเรื่องโดยเฉพาะเมื่อเรา ปลดล็อกมาตรการในการที่จะป้องกันและแก้ปัญหาเรื่องของสถานการณ์โควิดนะคะแต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามท่านเดินทางท่องเที่ยวณนะที่แห่งใดก็อยากจะขอความร่วมมือนะคะในการที่จะดำรงมาตรการเหล่านั้น เพื um, oh. s right. <S ่อต mm ัว hmm. ท yeah. mm ่านเองค่ะอย่างน้อยการใส่หน้ากากอนามัยนั้นยังมีความจำเป็นอย่างมากนะคะเพราะถึงแม้ว่าท่านจะฉีดวัคซีนป้องกันโควิด19 3เมเข็มสเข็มหรือบางท่านถึง5เข็มแล้วก็ยังมีข่าวมีคราวให้เราได้เห็นกันนะคะว่าก็ยังติดโควิดได้อีกเพราะฉะนั้นมาตรการที่ดีที่สุดคือการป้องกันตัวเราเองใส่หน้ากากอนามัยค่ะหากจะไปในที่ที่มีผู้คนแออัดอันเนี้ยต้อง ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะคะเว้นระยะห่างถ้าหากจำเป็นต้องกินข้าวดื่มน้ำก็รีบกินแล้วใส่หน้ากากให้เรียบร้อยเพื่อป้องกันตัวเองการมาเที่ยวพิจิตก็จะเป็นความสุขที่อยู่ในความทรงจําอันงดงามของท่านนะคะสำหรับวันนี้ค่ะมีเรื่องดีๆมาฝากให้กับพี่น้องคนพิจิตและนักท่องเที่ยวที่วันนี้ท่านยังอยู่พิจิตหลายคนเมื่อพูดถึงพิจิตท่านนึกถึงว่าเป็นเมืองเกษตร เกษตรแบบไหนโอ้ทำนาปลูกข้าวอันนี้คือที่หนึ่งเลยนะคะเรามีข้าวพันธุ์ดีเรามีข้าวหลากหลายสายพันธุ์โดยเฉพาะเรารวมกลุ่มนะของจังหวัดพิจิตรโดยบริษัทประชารัฐรักสามาคัคคีรวมกลุ่มผู้ปลูกข้าวกเกษตรกรโดยตรงนี่แหละค่ะแล้วก็มารวมกันขายในชื่อข้าวดาวชลวันนั่นคือสิ่งที่เรารู้จักกันดีนะคะเพราะว่าพิจิตรเป็นเมืองข้าว แต่ทุกท่านเชื่อไหมคะว่าขนาดนี้พิจิตเป็นเมืองข้าวนั้นอาจจะต้องมีความเปลี่ยนแปลงแล้วก็แตกต่างกันออกไปบ้างนะคะถ้าดิฉันจะบอกว่าพิจิตเป็นเมืองผลไม้ทุกคนอาจจะเฮ้ยจริงเหรอเป็นไปได้เหรอเป็นไปได้ค่ะเดี๋ยวเรามาไล่กันนะคะว่าเมืองผลไม้ที่ดิฉันว่าเนี่ยตลอดทั้งปีของจังหวัดพิจิตเราได้กินผลไม้อะไรจากบ้านของเราพิจิตของเราบ้างนะคะเริ่มตั้งแต่ ลายปีของแต่ละปีเลยนะคะจนกระทั่งถึงต้นปีเราก็จะได้พบกับอะไรทราบไหมคะที่เป็นผลไม้ยอดนิยมเป็นผลไม้ที่ขึ้นชื่อของจังหวัดพิจิตรเรานั่นก็คือส้มโอท่าข่อยนะคะซึ่งส้มโอท่า่อยเนี่ยเขาก็จะมีให้เรากินตั้งแต่ในช่วง ปลายปีนะคะจนกระทั่งถึงประมาณเดือนเมษายนของทุกปีค่ะเราจะได้กินส้มท่าข่อยซึ่งถือว่าจังหวัดพิจิตรนั้นมีชื่อเสียงเรื่องของส้มท่าข่อยมากคราวนี้ส้มท่าข่อยเนี่ยทำไมถึงเป็นผลไม้ที่ขึ้นชื่อของจังหวัดพิจิตร นั่นก็เพราะว่าจุดเด่นของเขานะคะเนื้อส้มเขาเนี่ยจะมีสีชมพูอ่อนๆถ้าใครเคยเคยกินน,นะคะก็จะแกะออกมาปุ๊บเนี่ยสีเขาจะไม่ได้ขาวเหมือนส้มโอทั่วๆไปเขาจะมีสีแดงๆชมพูอยู่นะคะแล้วก็เนื้อจะแน่นแล้วก็ไม่มีเมล็ดด้วยนะคะรสชาติไม่ได้หวานชื่ดๆหวานเจี๊ยบแบบนั้นไม่ใช่นะคะรสชาติของส้มโอท่าข่อยจะหวาน แกมเปรี้ยวนะคะก็ถือว่ารสชาติที่กลมกล่อมทีเดียวดิฉันได้ชอบมากส้มโอท่ข่อยถือเป็นผลผลิตที่ขึ้นหน้าขึ้นตาของจังหวัดพิจิตแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ต้องฝากพี่น้องเกษตรกรนะคะท่านจะเก็บเกี่ยวผลผลิตก็ต่อเมื่อได้อายุได้เวลาเท่านั้นถ้ารีบตัดมาก็จะเสียชื่อทั้งจังหวัดพิจิตรนะคะเพราะฉะนั้นดีที่สุดถ้าเราอยากจะให้พันธุ์ส้มโอท่าขอยของจังหวัดพิจิตรเราเป็นที่ยอมรับแน่นอนคะ่ะต้องมีความรับผิดชอบในการที่จะตัดผลผลิตเมื่อถึงเวลาเท่านั้น เอาละคะ่ะจากส้มโอท่าข่อยในช่วงปลายปีจนถึงต้นปีพอหมดฤดูการส้มโอท่าข่อยแล้วเป็นอะไรคะก็ต่อด้วยมะม่วงไงคะพิจิตนั้นมีมะม่วงนะคะไม่ว่าจะกินสุกกินดิบโดยเฉพาะที่อำเภอสากเหล็กนะคะก็ถือว่าเป็นมะม่วงแปลงใหญ่แล้วก็เป็นศูนย์รวมมีลงมีอะไรเยอะแยะ,ยะ,ยะมารับ สร้างรายได้อย่างดีนะคะถึงแม้ว่าบางปีโดยเฉพาะในช่วงสถานการณ์โควิดก็อาจจะประสบปัญหาบ้างแต่ทุกอย่างก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีด้วยความร่วมมือของหน่วยงานสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และสำนักง,งานพณิชย์ิจังหวัดนะคะร่วมด้วยช่วยกันเพื่อที่จะดูแลพี่น้องเกษตรกรให้เต็มที่ที่สุดหลังจากมะม่วงแล้วเราต่อกันด้วยอะไรคะท่านคะเราต่อกันด้วยมะปรางไข่ไก่ มะยงชิดหรือมะปรางหวานพิจิตเองก็เป็นแหล่งของมะปรางไข่ไก่ดิฉนันนี่ทุกๆุกปีนะคะนอกจากจะซื้อมากินเองแล้วเนี่ยยังจะต้องมีออ,อเดอร์จาก คนที่รู้จักนะคะว่าเฮ้ยตอนนี้มะปรางพิจิตออกฝากซื้อมะปรางไข่หน่อยนะเราก็มีหน้าที่ในการขายสินค้าของจังหวัดพิจิตให้คนอื่นได้รู้จักนะคะเป็นยังไงคะท่านตอนนี้สามอย่างเข้าไปแล้วผลไม้หมดไหมหมดจากมะปรางไม่หมดค่ะใครจะไปคิดว่าพิจิตเรานั้นมีทุเรียนนะคะโดยเฉพาะที่ดงกลาง ทุเรียนของอำเภอเมืองพิจิตรและล่าสุดค่ะที่ทันไปที่ตำบลทับหมันนะคะอำเภอตะพันหินก็ได้คุยกับผู้นําเกษตรกรที่นั่นเล่าให้ฟังว่ากําลังลงทุเรียนเอาไว้ประมาณหนึ่งร้อยต้นเพราะฉะนั้นในไม่ช้าไม่นานเราก็จะมีแหล่นทุเรียนเป็นร้อยร้อยต้น ที่ทับหมันอำเภอตะพันหินด้วยนะคะพี่น้องที่เป็นแฟนรายการที่รับฟังอยู่จากแถบอำเภอตะพันหินก็สามารถที่จะติดตามได้นะคะถ้ามีความคืบหน้าเหล่านี้ก็จะมาเล่าสู่กันฟังนอกจากทุเรียนแล้วเราต่อด้วยอะไรคะตำบตลตอรังอำเภอสามงามค่ะเขามีอะไรมีลำไยพันพวงทองนะคะอร่อยมาก หวานกรอบเม็ดนิดเดียวเองนะคะแล้วก็เนื้อแน่นมากเนื้อหนากินนิเพลินเลยนะคะลำไยต่อหลังโลหนึ่งก็แค่35บาทเท่านั้นเองแถมออกเป็นลำไยนอกฤดูด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยความชาญฉลาดของพี่น้องเกษตรกรคือไม่ต้องรอในฤดูถ้ารอในฤดูเนี่ยลำไยเหนือจะออกช่วงสิงหาประมาณสิงหานะคะพอลำไยเหนือออกเนี่ยแน่นอนลำไยเราอาจจะราคาตกเพราะฉะนั้นเขาทําให้ออก นอกฤดูก็ขายก่อนเก็บเกี่ยวก่อนเพราะฉะนั้นตอนนี้ลำไยพวงทองที่ตำบลตอรังอำเภอสามงามนะคะใกล้จะปิดฤดูแล้วนะคะก็ถ้าใครสนใจก็มีเบอร์โทรศัพท์สามารถติดต่อมาได้ที่สำนักง,งานประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรนะคะตอรังอยู่ที่ไหนอยู่ที่อำเภอสามงามค่ะสำหรับอำเภอสามงามห่างกันแค่ไม่กี่กิโลเองระหว่างสวนลำไยนะคะเรามีสวนอินทผลัมค่ะชื่อว่าสวนโบนัสอันนี้ก็เด็ดมากๆ สวนโบนัสเป็นสวนที่ปลูกอินทผลัมเนี่ยหลายหลายพันมากแล้วเขาเปิดให้นักท่องเที่ยวนี่นะคะไปเดินชมถ่ายรูปมีจุดเช็คอินสวยงามเก๋ๆน่ารักแล้วก็ชิมได้เลยในสวนนะคะมีทั้งแบบชิมตัดสดเดี๋ยวนั้นเลยซึ่งเจ้าของการันตีเลยนะคะว่าปลอดภัยนะคะ นอกเหนือจากนั้นในสวนอินทผลัมโบนัสเนี่ยเขายังสามารถที่จะแปรรูปอินทผลัมนะคะมาเป็นอินทผลัมกาแฟนะคะก็คือเป็นกาแฟแล้วก็ผสมอินทผลัม ปั่นอร่อยมากมีกลิ่นหอมของอินทผลัมด้วยทําเป็นไซรัปอินทผลัมนี่ก็อร่อยเหมือนกันหรือใครที่ชอบพวกสมูทตี้นมปั่นแบบนี้นะคะเขาก็เอาอินทผลัมไปใส่ในเป็นส่วนผสมสําคัญในเมนูเครื่องดื่มเหล่านี้ก็ถือว่า น่าสนใจทีเดียวแล้วก็อร่อยทุกเมนูนะคะล่าสุดทางสวนเนี่ยกำลังคิดค้นด้วยการนําเอาบางส่วนของอินทผลัมมาทำเป็นแป้งเป็นผงที่บำรุงผิวหน้าด้วยแต่ว่าจะได้ผลอย่างไรนั้นต้องรอติดตามนะคะนี่ก็เรื่องราวดีๆของจังหวัดพิจิตรนอกเหนือจากที่เราเป็นเมืองข้าวแล้ว เรายังเป็นเมืองผลไม้ได้เช่นเดียวกันเราไม่ขาดผลไม้ในพื้นที่เราสามารถที่จะสนับสนุนพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่เราได้นะคะเพราะฉะนั้นท่านใดที่ฟังรายการอยู่พี่น้องเกษตรกรท่านใดคิดว่ายังมีผลไม้อื่นๆที่เราย,ยังไม่ได้พูดถึงสามารถแจ้งเข้ามาได้นะคะที่สำนักง,งานประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรเราจะตามไปทำข่าวของท่านแล้วนำมา เผยแพร่ขยายผลให้ทุกคนได้ภาคภูมิใจกับความเป็นลูกหลานพิจิตของเราเมืองแห่งความอุดมสมบูรณ์เมืองแห่งความมั่งคั่งด้านการเกษตรนะคะนี่คือสิ่งที่บรรพบุรุษนั้นส่งให้กับเราและเรามีหน้าที่ในการรักษาแล้วก็สานต่อสิ่งเหล่านี้เอาไว้นะคะช่วงนี้กลับไปพบกับน้องมุกพัชรินค่ะน่าสนใจมากๆนะคะกับการปลูกอินทผลัมที่มีเปอร์เซ็นต เยอะขึ้นนะคะในพื้นที่จังหวัดพิจิตรของเราอย่างเช่นส่วนโบนัสที่บ้านตอรังอำเภอสามงามเนี่ยเขามีเป็นฟาร์มสเตย์ด้วยนะน่าสนใจมากๆในพื้นที่จำไม่ได้ว่ากี่ได้ก็คือเขาจะมีทั้งคาเฟ่นะคะแล้วก็ฟาร์มสเตย์แล้วก็สวนอินทรพาลาหลากหลายสายพันธุ์เนี่ยทุกคนสามารถไปเที่ยวนะคะไปเยี่ยมเยือนได้ เอาละคะ่ะมาต่อกันที่ช่วงข่าวเด่นชลวรรณเมืองงามนะคะมีกิจกรรมอะไรเกิดขึ้นบ้างในรอบสัปดาห์นี้นะคะแน่นอนคะ่ะว่าต้องเริ่มต้นสัปดาห์นี้กันด้วยกิจกรรมทางศาสนานะคะเนื่องในวันอาสาฬหาบูชาค่ะทางด้านของนายภัยบุญณบุตจ,จอมผูว้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรพร้อมด้วยนายชนกมากพานันธ์นายทวัชชัยเลี้ยงประเสรศิฐ รองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรนะคะแล้วก็ทางด้านของพุทธศาสนิกชนที่หิ้วปิ่นโตหิ้วตะกรา้าใส่อาหารขาวหวานดอกไม้ทุกเทียนพร้อมสิ่งของต่างๆหลั่งไหลมาทําบุญเนื่องในวันอาสาหาบูชากันเป็นจํานวนมากโดยต่างมาทําบุญตักบาตรฟังเทศปฏิบัติธรรมแล้วก็ร่วมต่อแถวรอเทียนพรรษาเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาด้วยขณะเดียวกันที่บริเวณโบสถ์หลวงพ่อเพชรพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่เมืองพิจิตร ก็มีพุทธศาสนิกชนทุกเพศทุกวยัยเดินทางเข้ามากราบสักการะและถวายสังฆทานกันอย่างต่อเนื่องเช่นกันค่ะโดยความสำคัญนะคะวันอาสาฬหบูชาตรงกับวันขึ้น15ค้าค่ำเดือน8เป็นวันสำคัญที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงปฐมเทศนาคือธรรมจักกับปวัตตนสูตร จึงถือได้ว่าวันนี้เป็นวันเริ่มต้นประกาศพระพุทธศาสนาอีกทั้งยังเป็นวันที่เกิดพระอริยสงสาวกขึ้นองค์แรกคือพระอัญญโกนทัญญะจากการที่ท่านรู้แจ้งเห็นธรรมเป็นพระโสดาบานันเป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงได้ปฐมสาวกคือการที่ท่านโกนทัญญะได้บรรลุธรรมและบวชเป็นพระภิกษุ จึงเป็นสาวกรูปแรกของพระพุทธเจ้าและเป็นครั้งแรกที่มีพระรัตนตรัยครบองค์สามคือพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์นั่นเองค่ะแล้วก็ยังคงอยู่ที่บรรยากาศของการทำบุญนะคะที่วัดท่าหลวงนี่แหละคะ่ะบรรยากาศเมื่อวันอาสาฬหาบูชาไปแล้วนะคะก็ต่อกันที่บรรยากาศของวันเข้าพรรษานะคะซึ่งทางด้านของประชาชนแล้วก็นักท่องเที่ยวนะคะก็เดินทางมากรา นมัสการหลวงพ่อเพชรแล้วก็ทําบุญเพื่อความเป็นสิริมงคลเนื่องในวันเข้าพรรษาซึ่งส่วนใหญ่นะคะเดินทางมาเป็นครอบครัวร่วมทําบุญหลอดเทียนพรรษาทําบุญลงศพทําบุญพระประจําวันถวายสังฆทานถวายเทียนพรรษาแล้วก็ปล่อยนกปล่อยปลาค่ะช่วงนี้ก็เป็นวันหยุดยาวต่อเนื่อง5วันนะคะเนื่องในวันอาสาฬบูชาและวันเข้าพรรษา หลายๆคนนะคะก็มีการเดินทางกลับภูมิลำเนานะคะหรือบางคนก็เป็นนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาจากจังหวัดต่างๆก็จึงเป็นการถือโอกาสมาทำบุญ เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองแล้วก็ครอบครัวนะคะรวมทั้งยังคงดูแลตนเองในการปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิด -19 อย่างเคร่งครัดค่ะยังอยู่กันที่บรรยากาศของวัดแล้วก็การทําบุญเกื้อหนุนกันต่างๆนะคะทางนั่นของผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดระังโคสิตารามนะคะ มอบชุดเครื่องแบบลูกเสือเนตรนารีและเครื่องอุปโภคบริโภคให้กับผู้ป่วยติดเตียงในพื้นที่อำเภอดงเจริญค่ะที่สารการปรเรียนวัดบรรพศสุทธารามหรือวัดวังเรือนที่ตำบลวังงิวใต้อํเภอดงเจริญจังหวัดพิจิตรพระครูสมุกวัชระพัฒธ,ธรรมโมนะคะผู้ช่วยเจ้าอาวาสวรคันโพสิตารามวรมหาวิหารพระครูพิสัยสุวรรณบรรพศเจ้าอาวาสวัดบรรพศส,สุทธาราม พร้อมด้วยนายสุภกินแวงชินท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดลบบุรีนะคะซึ่งท่านเป็นบ้านของท่านเนี่ยอยู่ที่อำเภอดงเจริญจังหวัดพิจิตรเหล่านี้แหละค่ะแล้วก็พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการผู้นำท้องถิ่นนะคะก็ได้ร่วมกันมอบชุดเครื่องแบบลูกเสือเครื่องแบบเนตรนารี หมวกรองเท้านักเรียนและเครื่องอุปโภคบริโภคให้กับผู้ป่วยเตรียมในพื้นที่อำเภอดงเจริญค่ะทางด้านของผู้ช่วยเจ้าอาวาสวาัดรังโคสิตารามบวรามาหาวิหารกล่าวว่าการมอบชุดเครื่องแบบลูกเสือเนตนารีในครั้งนี้นะคะเป็นการคลายความทุกข์ยากของประชาชนที่มีรายได้ไม่เพียงพอในการจัดหาซื้อชุดเครื่องแบบต่างๆก็เลยได้ร่วมกันนะคะกับหลายๆภาคส่วนเนี่ย เพื่อให้ลูกหลานชาวอำเภอดงเจริญได้สวมใส่ในการทำกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนนะคะจำนวน218คนจาก4โรงเรียนได้แก่โรงเรียนวัดวังเรือนโรงเรียนบ้านวงกะทะโรงเรียนอนุบาลดงเจริญแล้วก็โรงเรียนวังนิ้ววิทยาคมนะคะพร้อมกันนี้ก็ยังได้มอบเครื่องอุปโภคบริโภคช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียงอีกจำนวน117คนด้วยกันค่ะ มาต่อกันที่กิจกรรมดีๆนะคะอย่างการเปิดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะอย่างที่ทุกคนทราบว่าในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะก็มีวันคล้ายวันพระราชสมภพนะคะแล้วก็ในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา28กรกฎาคม2565นะคะทางด้านวัฒนธรรมจังหวัดพิจิตรค่ะก็ได้จัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระองค์นะคะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยมีนายชนกมากพันธ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรแล้วก็ผู้นำศาสนาคริสต์อิสลามนะคะแล้วก็ศาสนาพุทธด้วยลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพร้อมเยี่ยมชมนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติที่ห้องถงสละกลางจังหวัดพิจิตรชั้นหนึ่งด้านหน้านี้เองนะคะนิทรรศการค่ะประกอบด้วยพระราชประวัติ การศึกษาพระราชะกรณียกิจด้านศาสนาภาพประวัติศาสตร์เสด็จพระราชะดำเนินจังหวัดพิจิตรนะคะพระราชะพิธีบรมราชาพิเศษเพื่อให้ประชาชนที่มาติดต่อราชการได้เยี่ยมชมกันค่ะพักสักครู่ค่ะกลับมาพบกันกับช่วงเรื่องนี้ต้องขยายค่ะเรื่องปากท้องเรื่องนโยบายรัฐบาลเรื่องที่ชาวบ้านได้ประโยชน์ติดตามได้ในช่วงเรื่องนี้ต้องขยาย เรื่องนี้ต้องขยายวันนี้นะคะเริ่มแล้วเปิดจองทัวร์เที่ยวไทยรอบใหม่ค่ะครมอนได้มีมติเห็นชอบผลการพิจารณาของคณะกรรมการกลั่นกรองการใช้จ่ายเงินกู้อนุมัติโครงการทัวร์เที่ยวไทยนะคะมีการขยายระยะเวลาการเบิกจ่ายจนถึงเดือนธันวาคมเพื่อพลิกฟื้นธุรกิจท่องเที่ยว ตลอดทั้งห่วงโซ่อุปทานกระตุ้นการเดินทางท่องเที่ยวในประเทศของประชาชนนะคะสำหรับโครงการทัวร์เที่ทยวไทยเป็นโครงการที่รัฐบาลสนับสนุนค่าแพ็กเกจท่องเที่ยว40เให้กับประชาชนไม่เกิน5,000บาทต,ต่อสิทธิ์กำหนด1สิทธิ์ต่อ1คนนะคะสำหรับเงื่อนไขและรายละเอียดของโครงการนะคะก็ประกอบไปด้วย 1. ต้องเป็นผู้มีบัตรประจำตัวประชาชนและเป็นบุคคลสัญชาติไทยมีอายุตั้งแต่18ปีบริบูรณ์ขึ้นไป ต้องแสดงตนรับสิทธิผ่านแอปพลิเคชันเปาตั้งโดยผู้ที่ร่วมโครงการไม่สามารถใช้แพ็กเกจท่องเที่ยวของโครงการทัวร์เที่ยวไทยในช่วงเวลาเดียวกันกับการเท่าพักโรงแรมหรือที่พักของโครงการเราเที่ยวด้วยกันได้นะคะอันนี้คนละโครงการนะสามารถเลือกจองรายการนำเที่ยวที่สนใจผ่านเว็บไซต์ www. tourthai. th ai ได้ตั้งแต่วันที่11กรกฎาคมถึง31ตุลาคม2565 ผู้ที่เข้าร่วมโครงการต้องซื้อรายการนำเที่ยวก่อนออกเดินทาง7วันและชำระค่าใช้จ่ายนำเที่ยวจำนวน60%ของรายการผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตางังภายในเที่ยงคืนของวันที่ทำการจองและสามารถยกเลิกการจองรายการนำเที่ยวก่อนชำระเงินเท่านั้นกรณีชำระแล้วมีเหตุสุดวิสัยไม่สามารถเดินทางได้การคืนเงินให้ปฏิบัติตามพรบธุรกิจนำเที่ยว ปี2551และไม่สามารถโอนสิทธิการเดินทางให้กับบุคคลอื่นได้หมายเหตุ hate, นะคะสำหรับผู้ประกอบการรายใหม่สามารถเข้าลงทะเบียนในระบบได้ตั้งแต่วันที่14รกรกฎาคมเวลา15นาฬิกเป็นต้นไปค่ะมาต่อกันที่ข่าวประชาสัมพันธ์ค่ะกรมการจัดหางานเตือนภัยหลอกลวงคนไทยไปทำงานภาคการเกษตรใน,ใน o A ออสเตรเลียนายไพรโชติกัสเียนอธิบดีกรมการจัดหางานเปิดเผยว่า กรมการจัดหางานได้รับรายงานจากสถานเอกอัครราชทูตณนะกรุงแคนเบราประเทศออสเตรเลียว่ามีการหลอกลวงคนไทยไปทำงานในออสเตรเลียโดยมีหญิงไทยร่วมกับสามีชาวออสเตรเลียอ้างเป็นเจ้าของธุรกิจฟาร์มและอ้างว่าได้รับเงินสนับสนุนจากรัฐบาลออสเตรเลียาสามารถช่วยให้คนไทยที่ประสงค์จะเดินทางไปทำงานภาคการเกษตร ในประเทศออสเตรเลียได้โดยให้ชำระเงินประมาณ53,460บาทรวมถึงจะช่วยให้ได้รับสถานะการตรวจลงตาประเภทผู้มีถิ่นพำนักชั่วคราวโดยแรงงานจะได้เงินจำนวนดังกล่าวคืนภายใน5วันจึงขอย้ำว่าก่อนตัดสินใจไปทำงานต่างประเทศนะคะควรศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับประเทศที่จะเดินทางไปทำงานเพื่อป้องกันการถูกหลอกลวงค่ะทั้งนี้กรมการจัดหางาน ขอแจ้งให้ประชาชนคนหางานทราบว่าล่าสุดรัฐบาลออสเตรเลียเปลี่ยนแปลงรัฐบาลชุดใหม่จึงขอยุติโครงการวีซ่าแรงงานเกษตรของออสเตรเลียที่อยู่ระหว่างเจรจากับประเทศไทยซึ่งทำให้ไม่สามารถขอวีซ่าแรงงานภาคการเกษตรเข้าไปทำงานในออสเตรเลียได้ค่ะนี่ก็คือข่าวสารล่าสุดนะคะจากกรมการจัดหางานค่ะมองนาฬิกาก็หมดเวลาลงแล้วนะคะสำหรับรายการในวันนี้ขอบคุณ ทุกๆก,การติดตามเลยนะคะขอบคุณพี่ๆเครือข่ายวิทยุชมุมชนทุกๆสถานีด้วยนะคะรวมถึงผู้ดูแลเสียงตามสายหอกระจายข่าวทุกตำบลทุกชมุมชนทุกหมู่บ้านเลยนะคะที่ทําการส่งต่อข้อมูลข่าวสารให้ถึงคู้ผู้ฟังได้อย่างครอบคลุมแล้วก็ชัดเจนมากๆเลยนะคะแล้วก็ในสัปดาห์หน้ากลับมาพบกันได้ ที่เดิมเวลาเดิมนะคะเจนาฬกานาทีถึง8นกทุกวันศุกร์กับรายการข่าวเด่นชะลอวันเมืองงามสื่อสร้างสารรค์สร้างสังคมสร้างชาติอำนวยการผลิตโดยคุณอัชนะปราถนารักประชาสัมพันธ์จังหวดพิจิตรกรมประชาสัมพันธ์สำนักนายกรัฐมนตรีวันนี้ขอตัวลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ การขับรถด้วยความเร็ว30กิโลเมตรต่อชั่วโมงถ้าไปชนคนเดินถนนคนคนนั้นจะมีโอกาสรอด9ใน10ถ้าขับรถด้วยความเร็ว50กิโลเมตรต่อชั่วโมงโอกาสรอดเขาจะลดลงเหลือแค่1ใน10ยิ่งไปกว่านั้นถ้าเราขับรถด้วยความเร็วมากกว่า60กิโลเมตรต่อชั่วโมงโอกาสรอดแทบจะไม่มีขับรถช้าแต่ถึงบ้านปลอดภัยดีกว่าขับรถไวแล้วเกิดอุบัติเหตุนะคะ ด้วยความห่วงใยจากสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรคุณดูนี่สิฉันสั่งของออนไลน์มาไม่ตรงปกเลยอืมจะโทษใครได้ล่ะผมเตือนคุณแล้วนะให้เบาๆบ้างไอเรื่องสั่งของออนไลน์เนี่ยก็ฉ,อออยฉันจะไปรู้เรื่องไงว่ามันจะไม่ตรงปกขนาดนี้ แล้วแบบนี้ใครมันจะรับผิดชอบล่ะจะเย็นเยก่อนค่ะเมื่อคุณเจอปัญหาสั่งซื้อสินค้าออนไลน์แล้วไม่ได้รับสินค้าหรือได้รับสินค้าไม่ตรงกับแบบที่สั่งเจอข้อสราอวดอ้างเกินจริงหรือเจอสลักสินค้าแสดงข้อความเป็นเท็จทั้งหมดนี้สามารถร้องเรียนผ่านระบบออนไลน์ของสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคได้ที่ www.ocpb.go.th หรือสายด่วนสคอบ1166และศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดพิจิตร โทร056615763